ก็ตัวก้านพับได้ตัวก้านนี้เป็นงาน Racing Power Domino เอ สองห้าศูนย์ ดำแดงคุมโทน
รวมไปถึงตุ้ม
ตุ้มแฮนด์ก็จะเป็นคามุอิอ่าสีดำแดง
อันนี้เขาเรียกลายอะไรลายดาว เชิงดาวไหมประมาณนั้น
ลายดาวใช่ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเราร้าน บีไบค์ช็อปเช่นเคย วันนี้ก็จะพามาดูนี่ R3 คันนี้ใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน
หลักๆเลยนี่ เห็นก่อนเลยแฮนด์
ใช่ครับ
เด่นเชีย อันนี้มันเป็นของรุ่นอะไรพี่มด
แฮนด์อันนี้จะเป็นงานแบรนด์ accmoto ครับจะมีขนาดให้เลือก
อืม
ใช่ อย่าง R3 ตัว gen นี้ก็จะใช้ที่ สี่สิบเอ็ด มิล
แล้วสีอะสีเลือกได้ปะ
สีเลือกได้ครับ มีดำ ทอง แดง น้ำเงิน ประมาณนี้ครับปั๊มลูกสูบ สิบสี่ มิลนะครับ เป็นงาน Racing Boy รุ่น เอส วัน ก้านปรับระดับใกล้มือไกลมือได้
อันนี้ก็คือมาในธีมแดงเลยว่างั้น <laughs> คุมโทนเลย
ใช่ไหมธีมแดง รถลูกค้าคุมโทน ขนาดตุ้มปลายแฮนด์ยังสีแดงเลย
เออ มีทั้งปลอกแฮนด์ข้างเดียว
ฝั่งซ้ายจะเป็นมือคลัตช์
อันนี้ก็คือปรับระดับได้ใช่ไหม
ใช่ปรับระดับได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นค่าระดับของคือความแข็งใช่ไหม
ใกล้มือไกลมือมากกว่า
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ตัวก้านพับได้ ตัวก้านนี้จะเป็นงาน Racing Power
อ๋อ ก็คือมันไม่ได้มาเป็นเซตแต่ว่าเรามาจับเซตเอง
ใช่
อ๋อ โอเค
ลูกค้าใส่อันนี้มาอยู่แล้ว ซ้ายขวา
อ๋อของเก่าลูกค้า
ปั๊มขวาลูกค้าจะเปลี่ยนใหม่พอดี
แล้วตัวปลอก
โดมิโน เอ สองห้าศูนย์ ดำแดงคุมโทน
รวมไปถึงตุ้ม
ตุ้มแฮนด์ก็จะเป็นคามุอิอ่าสีดำแดง
อันนี้เขาเรียกลายอะไรลายดาว เชิงดาวไหมประมาณนั้น
ลายดาวใช่ประมาณดาวแหละ
อ่า
<laughs> อันนี้ลูกค้าก็ใส่มาอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือของเดิมลูกค้าก็แค่มาเปลี่ยนเป็นแฮนด์ตัวนี้
ใช่ ใช่
ก็คุมโทนเข้าไปเลยทีนี้
อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่ามาเปลี่ยนตุ้ม เปลี่ยนปลอกแฮนด์ก้านเบรกไป
อ่า ตอนนี้ก็มาเสริมแฮนด์ไปอีก
ใช่ เสริมแฮนด์เสริมปั๊ม
ตัวแฮนด์นี้เราบอกราคาประมาณคร่าวๆได้ปะ
อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าก็ถือว่าถูกนะไม่แพง
ใช่ถูกไม่ถึง สองพัน ปรับระดับได้ด้วย
สินค้าไปจากร้านเราเนี่ยมีรับประกันไหม
ก็จะมีรับประกันหลังติดตั้งอยู่ เจ็ด วันครับแต่สิน
อ๋อโอเค
สินค้าอาจจะมีประกันอยู่แล้วในตัวของเขา ใช่ แต่ละแบรนด์ก็จะประกันต่างออกไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อี พี หน้าจะพาไปรีวิวคันไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ อี พี ลาไปก่อน บ๊ายบาย